สวัสดีครับฟลุก alwaysfluke นะครับอยู่ที่นะครับวันนี้อยู่ที่ TOM FORD นะครับ Emporium นะครับผม นะครับ ขอมาแนะนำนะครับแปรงนะครับแปรง TOM FORD นะครับตามที่สัญญาครับมี 12 ชิ้นนะครับทั้งหมดนะครับราคาประมาณ 30,000 บาทนะครับแปรงที่อยากให้ซื้อเลยนะครับก็คือ แปรงทาปากนะครับแปรงทาปากสังเกตนะครับเป็นปลายหัวตัดนะครับก็คือทำให้ขอบปากเนี่ยคมชัดนะครับแล้วก็ คือจะบอกว่าวิธีเรียงนะครับแล้วก็ คือลักษณะของขนเนี่ยทำให้การทาปากง่ายมากๆนะครับผมเทียบกับหลายยี่ห้อที่ลองมาหมดแล้วนะครับก็คือต้องบอกว่าดีที่สุดณนาทีนี้นะครับและที่หาซื้อได้ในไทยนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับขอแนะนำอันต่อไปนะครับก็แป้งนะครับผม นี่นะครับเป็นพุ่มนะครับลักษณะแบนนะครับ แป้งนะครับก็คือ นุ่มนะครับแต่ต้องบอกว่านุ่มแน่นแล้วก็ขนมันจะแต่มันจะไม่นุ่มเท่าสุขุนะครับแต่ก็คือว่า ต้องเรียกว่าเป็นแบบว่า สำหรับลงแป้งเฉพาะจุดเบาๆนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยการแต่งแบบ TOM FORD เขาไม่ได้แบบ วนแป้งไปทางหน้านะครับคือทัชบางส่วนนะครับซึ่งอันนี้ก็จะออกแบบมาเหมาะมากนะครับ อย่างต่อไปนะครับที่อยากแนะนำกันนะครับก็คือ แปรงลงรองพื้นนะครับแปรงลงรองพื้นเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ใช้แต่นี้เลยนะครับสำหรับลงรองพื้นก่อนนะครับ ให้ทั่วนะครับ แล้วก็ค่อยใช้ในตัว อันนี้นะครับ ในการ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับก็คือมีใช้2อันนะครับเพราะว่าหลายแบรนด์จะมีแค่อันนี้หรืออันนี้นะครับอันนี้คือมี2อันนะครับเพื่อ เก็บงานให้เรียบร้อยในการรองพื้น มาถึงอันถัดไปนะครับเอาอันนี้ดีกว่านะครับ อันนี้คือแปรงสำหรับลงช่วงของ ไฮไลท์นะครับและ shading นะครับก็ยังเป็นแปรงสำหรับครีมอยู่นะครับส่วนอันนี้นะครับ อันนี้เป็นแปรงคอนซีลเลอร์นะครับก็คือเก็บงานเฉพาะจุดเล็กๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ <coughs> ยังอยู่อะไรเปียกๆอยู่นะครับก็คือ ตัวนี้นะครับแปรง liner นะครับ แล้วก็เป็นแปรงสำหรับอันนี้แปรงตาแล้วนะครับ แปรงตานะครับสำหรับในช่วงที่เป็นเบ้านะครับหรือเน้นให้คมชัดขึ้น นะครับ <coughs> ส่วนอันนี้นะครับอันนี้ผมก็ชอบนี่นะฮะเป็นแปรงนะครับลง <coughs> มันจะไม่คมเท่านะครับคือฟุ้งกว่าผมชอบแต่งหน้าฟุ้งๆเนี่ยผมจะชอบใช้อันนี้ในการทำเขียนขอบนะครับ แต่เวลาลงอายแชโดว์นะครับที่ชอบมากที่สุดคืออันนี้ นะครับ ลงอายแชโดว์เป็นให้ดูบางๆแล้วฟุ้ง นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการพื้นที่ใหญ่ก็เป็นตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ สิ่งที่แบบว่า อยากให้ลองแบบเขาเรียกอยากให้ซื้อกันเลยก็คือ แปรงทาปากนะครับ อันนี้ดีจริงๆนะครับ confirm เลย แต่ถ้าสำหรับแปรงตัวอื่นๆนะครับ ต้องเรียกว่านะครับ TOM FORD เนี่ยออกแบบมาสำหรับการแต่งหน้าที่ค่อนข้างintense ก็คือชัดเจนนะครับ ไม่ได้เป็นแนวฟุ้งๆเบาๆคือถ้าเทียบในแปรงชุดละ 30,000 ด้วยกันนะครับ ซึ่งแปรงสุขุก็ 30,000 แต่แปรงสุขุได้ ชิ้นน้อยกว่านะครับ สุขุจะเป็นแนวที่แต่งออกมาแล้วด้วยความที่ขนนุ่มมากนะครับ ก็จะออกมาฟุ้งเบา แต่ TOM FORD เนี่ยขนแน่นกว่านะครับ ก็จะได้แนวสีที่ออกมาแน่นเด่นชัดกว่านะครับ ก็คือ เราก็ต้องเลือกนะครับ แต่ถ้าถามตัวผมนะครับ ใช้ยังไงนะครับ ผม ใช้ทั้งคู่นะผสมกัน เพราะว่าในบางจุดเราต้องการเนื้อที่แน่นในบางจุดเราต้องการที่เบานะครับ ดังนั้นก็คือเหมือน เป็นส่วนผสมที่ลงตัวก็คือ TOM FORD กับสุขุนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ยังไงอยากให้มาลองใช้ดูนะครับสำหรับแบรนด์ TOM FORD ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ